ว้า
เอิ้นหยัง
กินกินหวานกินหวาน
ไปเอิ้นหยัง อ้ายกับน้องเพิ่นกำลังคุยกัน
ฮะ อืม
กินหวาน
เออกิน
อืมเออกินมา
นั่นเดี๋ยวก็เฮียบ่ได้กินอีก ว่าให้แหน่โหกัน
อืม
อืมนอกนั้นอย่าไปบอกผู้อื่นเขาได้เดี๋ยวอายเขาเข้าใจไหม
อืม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  อ่าอ่าอ่า
สดสดสด
อ่าสดสดกินกิน
โอเคออกหลายแล้ว <laughs> กันสาธุ นี่อ้าย อ้ายไหวนอน เออเออ
เออพอพอพอใจเย็นพอ
ไอ้ออกเฟซออกไลน์
ออกแล้วนี่ออกแล้วนี่
วันนี้ เอาออกแล้วฮัลโหล
เออ
รู้จักสัมมาคารวะ
เออ
พี่ฮักน้องน้องฮักพี่ก่อนนะ
อ่ากินไม่ได้แสบกินเออสดกินตรงนี้สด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 ดีดีตัวเออดีกว่าดีกว่าสาวอุบลกินกินกินเออ
เออสด มีหยังกับแบ่งปันเงินกิน เออ
กินให้มีเหือมีแห้ง
อืม ต้องกินให้หมดเลย
เออ
อืม
ถ้ากินบ่หมดในห้าม
เออเออ
เอิ้นเลยเด้อบัดนี้
เอ อกินกิน
ไฟบังคับ <laughs> เออบ่ได้เออ ยุกยาเนี่ยก็เอาออกห่างๆเดียว
กินแน่กินแน่กินแน่
เขาออกเขาไล่
หากาฟิล์มก็ได้
เอาต้องกิน อีก
กาฟิล์มเขา
เออคาพิมพ์ก็ต้อง เดี๋ยวค่อยเสียเอง แต่เจ้าต้องกินให้หมด
เออเออเออ
<laughs> โอเคไหม
ร้อยหนึ่ง
เออ นั่นละค่อยเสียเองแต่เจ้าต้องซ่อนให้หมดแต่บ่หมดแต่หารสองเลย อ่าละ <laughs> มีไฟบังคับ
อืม
<laughs> โอเคชั้นนี้ละอืม
เออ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 
หากเออไปเอาไลน์เอาเฟซเพื่อ
เออเออออกแล้วแล้วเออ
จันมา
ได้ ไปครับผม มาหยัง เอ็นบ่ได้ขี้บอกเหี่ยวบอก <laughs> บอกหมอ <laughs> เหี่ยวบอกบอกหมอ